โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยจะมาสปอยอนิเมะเรื่องปรมาจารย์การต่อสู้นะครับก็จะเป็นตอนที่121ถึงตอนที่125นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ไปเชิญรับชมรับฟังคลิปกันได้เลยตอนที่121หลังจากที่อาจารย์จากอาณาจักรเวยทั้งสองได้คิดว่าชินเฟิงเป็นคนฆ่าองค์ชายของพวกเขาทั้งสองไปมันจึงทำให้พวกเขาทั้งสองนั้นก็รู้สึกโมโหเป็นอย่างมากและคิดว่าวันนี้จะต้องจัดการกับชินเฟิงให้ได้ไอ้ฆาตกรให้ได้ในวันนี้แต่ทว่ามันก็ไม่ง่ายขนาดนั้นเพราะก็มีท่านอุโสเหลาผู้คุมสนามสอบก็ได้หยุดทั้งสองเอาไว้ว่าอย่ามาก่อความวุ่นวายที่นี่เป็นอันเด็ดขาดเพราะว่ากฎมันก็คือกฎเป็นกฎที่5อาณาจักรจะตั้งขึ้นด้วยตัวของพวกเขาเองไม่มีใครสามารถขัดขืนกฎในครั้งนี้ได้ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วหรอก็อย่าหาว่าข้าน่ะใจร้ายไปละกันมันจึงทำให้ในตอนนี้ก็มีผู้คนมากมายมารายล้อมทั้งสองเอาไว้มันจึงทำให้ทั้งสองก็คงต้องยอมไปในวันนี้แต่รับรองเลยว่าพวกเราน่ะจะไม่ยอมปล่อยไปง่ายๆอย่างแน่นอนก่อนที่พวกเขาจะได้ออกไปจากที่นี่ไปหลังจากที่การทดสอบในรอบแรกมันได้จบลงไปท่านผู้คุมสอบก็ได้บอกให้ทุกคนนั้นรีบแยกย้ายออกไปจากที่นี่ซะภายใน1เดือนข้างหน้าการทดสอบครั้งที่2มันจะได้เริ่มขึ้นที่เมืองกันหนานให้ทุกคนไปรวมตัวกันที่นั่นโดยพระเอกก็ได้ถูกกล่าวชมจากทุกคนที่เป็นฮีโร่ช่วยทุกคนเอาไว้ให้รอดผ่านการทดสอบในครั้งนี้ไปได้ก่อนที่ทุกคนจะเดินทางกันกลับไปแถมหลังจากที่ทุกคนมาถึงที่พระราชวังแล้วองค์จักรพรรดิก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากในความสำเร็จของเด็กของพวกเขาและการที่จะทำให้ทุกคนนั้นมีกระจิตกระใจกำลังใจในการแข่งขันในรอบถัดไปองค์จักรพรรดิจึงได้มอบของขวัญเป็นสมบัติระดับ3ให้แก่ทุกคนไปในครั้งนี้แถมหลังจากที่องค์หยินซุนสามารถรอดมาได้เธอนั้นก็ได้กล่าวบอกพ่อของเธอว่าชินเฉินได้ช่วยเธอเอาไว้ที่เฉาหงและก็หวูจีถูกฆ่าตายไปไม่ใช่ฝีมือของชินเฟิงค่ะแต่เป็นชินเฉินที่ทำแบบนี้และก็ช่วยเธอเอาไว้ได้ในตอนนั้นดังนั้นถ้าเกิดว่าจะยกตำแหน่งกวนชินโฮให้กับชินเฟิงข้าจะไม่ยอมอย่างแน่นอนและยอมมอบให้กับชินเฉินไปจะดีกว่าโดยหลังจากที่ชินเฟิงนั้นกลับมาที่ตระกูลแล้วมันก็ทำให้ทุกคนในตระกูลรวมถึงหน้าหญิงเจ้าก็เป็นแม่ของชินเฟิงเธอนั้นก็รู้สึกตกใจมากและก็เสียใจมากเช่นกันว่าแขนของลูกชายของเธอทำไมถึงได้เป็นแบบนี้จนทำให้แม่ของชินเฟิงที่รู้สึกเสียใจมากก็ถึงกับเป็นลมล้มหมดสติลงไปในครั้งนี้และเพื่อที่ทำการจัดการแก้แค้นให้กับชินเฉินให้ตรงได้รับรองว่าแค้นในครั้งนี้มันจะไม่จบลงไปง่ายๆอย่างแน่นอนแถมพระเอกหลังจากที่กลับมาถึงบ้านของเขาเขานั้นก็ได้เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้กับแม่ของเขาได้รู้เกี่ยวกับเหตุการณ์ต่างๆในการต่อสู้ ของรอบแรกที่มันได้ถูกจัดขึ้นซึ่งแม่ของเขาก็รู้สึกว่าจะดีใจมากและก็ภูมิใจในตัวลูกชายของเขาที่มีความสามารถมากมึกขนาดนี้เหมือนกับพ่อเจ้าเลยจริงๆมันจึงทำให้พระเอกที่ได้ยินเขานั้นก็รู้สึกตกใจและก็ได้รีบถามแม่ของเขาว่าพ่อของเขาเป็นใครกันแน่ซึ่งมันก็ทำให้แม่ของพระเอกก็ได้พูดพ่อกับเขาว่าพ่อของเจ้าน่ะเป็นคนที่เก่งมากๆและก็คล้ายๆเจ้าอยู่ในตอนนี้จริงๆแต่พระเอกนั้นก็ยังสงสัยอีกเช่นเคยและก็ได้ถามแม่ของเขาว่าพ่อของเขานั้นเป็นใครอยู่ที่ไหนกันแน่แต่แม่ของเขานั้นก็ไม่สามารถที่บอกเรื่องนี้แก่พระเอกได้เพราะว่ามันเป็นความลับเกี่ยวกับเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นถ้าเกิดว่าคนอื่นๆรู้แล้วล่ะก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นพวกเขาทั้งสองพ่อของเขานั้นก็อาจจะเป็นอันตรายเป็นได้ซึ่งหลังจากที่หลิงเทียนได้รู้ข่าวว่าพระเอกนั้นกลับมาที่บ้านแล้วเขานั้นก็ได้รีบมาหาพระเอกในทันทีแถมก็ยังตกใจอีกด้วยที่พระเอกนั้นสามารถบรรลุพลังไปถึงระดับสวรรค์ได้แล้วมีเพียงแค่เขาที่อยู่ในระดับปฐพีขั้นสุดท้ายอีกเพียงขั้นเดียวก็ถึงระดับสวรรค์อีกด้วยเช่นกันซึ่งพระเอกก็ได้บอกกับหลิงเทียนว่ารับรองในอนาคตเจ้าน่ะจะต้องแข็งแกร่งกว่านี้อย่างแน่นอนก่อนที่ทั้งสองจะได้มุ่งเดินทางไปที่หอปรุงยาต้าเกิดไปเพื่อที่จะไปทำธุรกิจของพระเอกกับเจ้าศาลาแห่งนั้นแต่ทว่าหลังจากที่หลิงเทียนพาพระเอกเดินมาสักพักเขานั้นก็ได้พาพระเอกมาที่ตระกูลของเขาก่อนเพื่อแนะนำพระเอกให้กับคนอื่นๆได้รู้แต่ก็ดูเหมือนว่ามันจะมีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นอยู่ที่ตระกูลหลินแล้วเพราะเนื่องด้วยที่ตระกูลหลีก็เป็นตระกูลที่ทำธุรกิจกับพวกเขาแต่เนื่องด้วยที่ตระกูลหลีนั้นได้ยกเลิกสัญญาการค้าขายกับพวกเขาไปจึงทำให้พวกเขานั้นไม่สามารถปล่อยยาออกไปได้พวกเขาจึงรู้สึกกังวลเป็นอย่างมากว่าจะเอาอะไรดีเกี่ยวกับเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นนี้แต่พอพระเอกนั้นมาถึงผู้นำตระกูลก็รู้สึกดีใจมากและก็ได้กล่าวทักทายพระเอกไปเพราะเนื่องด้วยที่พระเอกนั้นมีชื่อเสียงโด่งดังกึกก้องไปทั่วแคว้นหลังจากที่สามารถเป็นฮีโร่พาทุกคนนั้นรอดพ้นแล้วก็เอาชนะเป็นอันดับหนึ่งของการประลองในรอบแรกได้ช่างเป็นเรื่องที่โชคดีมากจริงๆเป็นเด็กที่มีความสามารถและยังช่วยเหลือลูกชายของเขาให้มีความแข็งแกร่งขึ้นมากกว่านี้อีกด้วยแถมหลังจากที่พระเอกได้รู้ว่าตระกูลหลินมีปัญหาใหญ่ขึ้นแล้วพระเอกก็เลยได้ขอคิดที่ช่วยเหลือแก้ไขปัญหาในครั้งนี้ให้แต่ทว่าปัญหาในครั้งนี้มันก็ใหญ่เกินไปเจ้าตระกูลหลินจึงได้ขอบคุณพระเอกที่มีน้ำใจงามในครั้งนี้แต่ทว่ามันก็ยากเกินไปที่พวกเขาจะสามารถแก้ไขมันได้แล้วเพราะเรื่องราวมันใหญ่โตมากจนเกินไป แม้แต่คนอื่นๆก็ไม่มีใครสามารถช่วยมันได้แล้วในตอนนี้เพราะเนื่องด้วยที่ตระกูลลินของพวกเขานั้นจะเป็นคนที่คอยสรรหาวัตถุดิบต่างๆเพื่อมาทำการปรุงยาให้กับศาลาต้าเก๋อแต่ทว่าก็มีตระกูลหลีที่รับซื้อในพวกเขาในราคาที่ถูกกว่าเพราะว่าตระกูลหลีนั้นมีความสัมพันธ์และก็มีชื่อเสียงโด่งดังร่ำรวยในตระกูลจึงทำให้พวกเขานั้นมีสิทธิ์ที่จะได้เข้าและก็รู้จักกับศาลาต้าเก๋อมากกว่าจึงทำให้ตระกูลหลีนั้นมารับซื้อยากับพวกเขาและก็ส่งมอบให้กับศาลาต้าเก๋อไปเพราะพวกเขานั้นไม่สามารถเข้าไปถึงศาลาต้าเก๋อได้อย่างโดยตรงนั่นเองแต่ในตอนนี้ตระกูลหลีได้ยกเลิกสัญญากับพวกเขามันจึงทำให้การค้าขายวัตถุดิบต่างๆพวกเขาจะไม่สามารถทำมันได้อีกต่อไปนั่นเองไม่สามารถส่งมอบวัตถุดิบให้กับศาลาต้าเก๋อได้แล้วแต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเหตุผลอะไรตระกูลหลีถึงทำเช่นนี้ซึ่งมันก็ทำให้พระเอกที่ยินเขานั้นก็ถึงสงสัยอย่างมากว่าที่แท้จริงแล้วหรือมันอาจจะเป็นเพราะนายหญิงเจ้าที่ทำแบบนี้ที่ไม่สามารถกำจัดเขาได้โดยตรงแต่ก็ใช้วิธีทำการจัดการคนรอบข้างของเขาแทนโดยการที่ใช้คนจากตระกูลอื่นส่งมอบวัตถุดิบต่างๆให้กับตระกูลหลีเพื่อส่งมอบให้กับศาลาต้าเกิดแทนและก็ทำลายตระกูลหลินไปให้สิ้นซากนั่นเองแถมก็ดูเหมือนว่ามันจะมีปัญหาใหญ่เกิดขึ้นมาอีกแล้วเพราะมันก็มีหมู่คนจำนวนมากจากตระกูลหลีรวมถึงจากศาลายาต้าเก๋อบุกเข้ามาที่นี่แล้วอีกด้วยซึ่งมันก็ทำให้หัวหน้าตระกูลก็รู้สึกตกใจมากและเขานั้นก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรยังไงต่อไปรับรองเลยว่าตระกูลหลินของพวกเขามันจะต้องล่มสลายไปอย่างแน่นอนแต่ทว่าพระเอกนั้นก็ได้บอกกับเจ้าตระกูลว่าเรื่องนี้ไม่ต้องกังวลเลยเดี๋ยวเขานั้นจะเป็นคนจัดการเรื่องทั้งหมดให้เองก่อนที่พระเอกนั้นจะบอกให้หลินเทียนไปเรียกปรมาจารย์หลิวกวงมาพบเขาที่หน้าตระกูลหลินและให้เขานั้นกับเจ้าตระกูลไปที่ด้านหน้าเพื่อแก้ไขปัญหารับฟังปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นแถมหลังจากที่หลินเทียงมาถึงที่ศาลาต้าเกิดแล้วมันก็ทำให้ทหารที่คอยเฝ้าอยู่ที่นี่มาล้อมรอบตัวพวกเขาเอาไว้ว่าเป็นใครกันแน่บุกเข้ามาที่นี่โดยไม่ได้รับอนุญาตและก็ไม่ได้นัดล่วงหน้าเอาไว้อีกแต่พอพวกเขาได้รู้ว่าคนที่ส่งตัวมาเป็นไอเด็กฉินเฉินพวกเขานั้นก็ไม่รู้ว่าฉินเฉินนั้นเป็นคือใครมาจากไหนแต่ทว่ามันก็ยังมีชายผู้หนึ่งที่รู้เขานั้นก็มีนามว่ามู่ชุนก็เป็นคนจากตระกูลลี่ได้พูดบอกแกกับทุกคนว่าฉินเฉินนั้นเป็นเพียงแค่ลูกนอกคอกนอกสมรสเท่านั้นมีสิทธิ์อะไรที่จะมาพบปรมาจารย์หลิวกวงแถมคิดเลยว่าจะรู้จักปรมาจารย์หลิวกวงเลยแม้แต่น้อยทหารพวกนี้จึงได้พุ่งเข้าไปเพื่อจัดการจับตัวทั้งสองนี้เอาไว้แต่ทว่าทุกคนนั้นก็ต้องหยุดเพราะว่าปรมาจารย์เฉินมูได้มาถึงที่นี่แล้วเขานั้นก็ได้ถามทหารของเขาว่ามันเกิดอะไรขึ้นโดยทหารพวกนี้ก็ได้บอกกับปรมาจารย์มู่ว่า คนพวกนี้เด็กพวกนี้มันบุกเข้ามาโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตพวกเขาจึงคิดที่ไล่เขาออกไปจากที่นี่แค่นั้นแถมคนพวกนี้ยังอ้างว่าฉินเฉินอยากขอพบปรมาจารย์หลิวกวงอีกแถมก็ไม่รู้ว่าฉินเฉินมาเป็นใครมาจากไหนจะมาพบปรมาจารย์ของพวกเขาได้อย่างไรซึ่งมันก็ทำให้ปรมาจารย์เฉินมูก็ถึงกับตกใจมากที่ได้ยินชื่อของฉินเฉินแถมมันก็ยังมีลูกศิษย์ของเขาคนหนึ่งเขานั้นก็มีนามว่ามู่ซุนเป็นคนจากตระกูลลีก็ยังได้กล่าวดูถูกฉินเฉินอีกด้วยว่าเป็นเพียงแค่ลูกนอกคอกลูกนอกสมรสเท่านั้นมีสิทธิ์อะไรที่มาทำเช่นนี้ช่างอวดดียิ่งนักซึ่งมันก็ทำให้ปรมาจารย์เฉินมูก็ถึงกับตบหน้าของมู่ซุนจนลอยกระเด็นออกไปกันเลยก็ว่าได้หลังจากที่มากล้าดูถูกนายน้อยฉินเฉินของพวกเขาเพราะถึงแม้กระทั่งเจ้าศาลาแห่งนี้ก็ยังที่ไม่กล้าทำอะไรพระเอกเลยเรียกได้เลยว่าพระเอกนั้นเป็นคนสำคัญของพวกเขาก็ว่าได้ก่อนที่ปรมาจารย์เฉินมูจะได้กล่าวทักทายทั้งสองและก็ได้รีบพาทั้งสองนั้นไปที่ห้องรับแขกพิเศษในทันทีซึ่งหลังจากที่ปรมาจารย์เฉินมูได้เรียกปรมาจารย์หลิงกวงมาแล้วทั้งสองก็ได้กล่าวทักทายกันมาที่นี่เพื่ออะไรโดยหลิงเทียนก็ได้บอกกับปรมาจารย์หลิวกวงว่าในตระกูลของพวกเขามันเกิดปัญหาขึ้นแล้วซึ่งตระกูลของพวกเขาก็เป็นตระกูลท้ายๆของเมืองแห่งนี้เท่านั้นแต่ก็เป็นตระกูลที่หาวัตถุดิบคอยจัดส่งวัตถุดิบให้กับตระกูลหลีในราคาที่ถูกและก็ตระกูลหลีก็จะได้ส่งมอบให้กับศาลาแห่งนี้นั่นเองแต่เนื่องด้วยในตอนนี้ตระกูลหลีไม่ได้เซ็นสัญญากับพวกเขาแล้วได้ฉีกขาดสัญญาจึงทำให้พวกเขานั้นไม่สามารถส่งยาให้ตระกูลหลีได้และก็ยาก็จะไม่มาถึงที่ศาลาแห่งนี้นั่นเองและที่พวกเขามาที่นี่ก็เพียงเพราะจะมาทำการแก้ปัญหาเท่านั้นเรื่องโดยที่นายน้อยฉินเฉินบอกพวกเขามาเรียกปรมาจารย์หลิวกวงไปพบที่หน้าตระกูลของหลินนั่นเองซึ่งมันก็ทำให้ปรมาจารย์หลิวกวงก็ตกใจเป็นอย่างมากเขานั้นจึงได้เรียกคนของเขามาในทันทีซึ่งคนผู้นี้เขานั้นก็เป็นคนที่คอยจัดหาวัตถุดิบต่างๆให้กับศาลายาของพวกเขาว่ามันเกิดเรื่องแบบนี้ได้อย่างไงกันเพราะเนื่องด้วยที่พวกเขานั้นบอกคนไปจัดส่งหาวัตถุดิบจากตระกูลหลินทำไมถึงได้วัตถุดิบจากตระกูลลี่มาซึ่งมันก็ทำให้ฝ่ายหาวัตถุดิบยาที่ได้ยินเขานั้นก็ถึงกับรู้สึกตกใจและก็รู้สึกผิดมากเพราะเนื่องด้วยที่พวกเขานั้นก็อยากที่จะไปนำเอาวัตถุดิบจากตระกูลหลินก็จริงแต่เนื่องด้วยที่มีตระกูลลี่ซึ่งก็เป็นตระกูลที่มีชื่อเสียงโด่งดังประจำเมืองแห่งนี้พวกเขาจึงคิดว่าตระกูลลี่อาจจะมีวัตถุดิบที่ดีกว่าและก็วัตถุดิบชั้นยอดที่หามาได้มากกว่าตระกูลหลินนั่นเองซึ่งมันก็ทำให้ปรมาจารย์หลิวกวงก็ถึงกับไม่พอใจเป็นอย่างมากเพราะเนื่องด้วยที่ตระกูลลี่พยายามที่จะควบคุมหอปรุงยาของพวกเขาและก็พยายามที่ทำลายตระกูลหลินซึ่งก็เป็นตระกูลที่สรรหาวัตถุดิบมาให้กับพวกเขานั่นเองมันจึงทำให้ปรมาจารย์หลิวกวงก็ถึงกับไม่พอใจเป็นอย่างมากและเขานั้นก็คิดว่า จะไปจัดการตระกูลลี่และแก้ไขปัญหาเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเองและภาพก็ตัดมาทางด้านของตระกูลหลินซึ่งมันก็มีผู้คนเป็นจำนวนมากล้อมรอบตระกูลหลินเอาไว้ซึ่งมันก็เป็นฝีมือของตระกูลลี่ที่นำคนจำนวนมากมาและกล่าวหาว่าวัตถุดิบปรุงยาของตระกูลหลินนั้นไม่ได้มาตรฐานและก็ถูกสร้างยาขึ้นมาโดยไม่ได้รับอนุญาตแต่ทว่าทันใดนั้นเจ้าตระกูลหลินก็มาถึงที่นี่พอดีและเขานั้นก็พยายามที่อธิบายให้กับทุกคนได้รู้ว่าเม็ดยาของพวกเขาได้มาตรฐานแน่นอนเพราะก็ได้มาจากตระกูลลีซึ่งตระกูลลีก็ได้มาจากศาลาต้าเก๋อก็เป็นหอปรุงยาชั้นนำของเมืองแห่งนี้แต่คิดเลยว่าตระกูลลีนั้นจะยอมเขานั้นก็ได้คัดค้านและก็ได้บอกแก่กับทุกคนว่าพวกเขานั้นได้เลิกสัญญากับตระกูลหลินไปนานแล้วและคิดเลยว่าตระกูลหลินนั้นจะนำยามาจากไหนนอกจากพวกเขาจะกันยาขึ้นมาเองก่อนที่พวกเขาจะได้บอกให้ทหารไปจัดการทำลายตระกูลหลินแห่งนี้ซะทำลายหอปรุงยาอย่าให้คนพวกนี้ทำยาแล้วก็หาวัตถุดิบมาอีกแต่ทว่าทันใดนั้นพระเอกก็ได้มาถึงพอดีและก็ได้บอกให้ทุกคนนั้นหยุดก่อนค่อยๆคุยกันก็ได้โดยทหารที่ได้เห็นพระเอกพวกเขานั้นก็ไม่ได้ฟังอะไรอยู่แล้วเพราะคิดว่าพระเอกเป็นเพียงแค่เด็กเท่านั้นก่อนที่พวกเขาจะได้ไปรุมล้อมล้อมรอบตัวพระเอกเอาไว้ซึ่งพระเอกนั้นก็รู้ว่าผู้คุมพวกนี้มันก็เป็นฝีมือจากตระกูลฉินของพวกเขานั้นก็คือนายหญิงเจ้าส่งตัวมาที่นี่อย่างแน่นอนเพราะเนื่องด้วยนายหญิงเจ้านั้นไม่ชอบขี้หน้าเขาอยู่แล้วจึงไม่สามารถจัดการเขาได้อีกจึงได้ทำการคิดที่จะจัดการคนรอบข้างของเขาก่อนเพื่อทำให้เขานั้นไม่มีที่ยืนในสังคมนั่นเองก็เป็นแผนการที่ชั่วร้ายจริงๆเพราะเนื่องด้วยที่ก็มีชินเฟินนั้นมาอยู่ที่นี่พระเอกนั้นจึงได้รับรู้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ทว่าทันใดนั้นปรมาจารย์หลิวกวงก็ได้เดินมาถึงที่นี่พอดีแถมปรมาจารย์หลิวกวงก็ยังได้เดินมาด้วยความโมโหเป็นอย่างมากก่อนที่ทำการฟาดหน้ามู่ซุนไปซึ่งมู่ซุนก็เป็นศิษย์จากสำนักของพวกเขาเป็นศิษย์ทรยศและก็คิดที่ทำลายตระกูลหลินจึงทำให้ในตอนนี้ปรมาจารย์หลิวกวงก็ไม่พอใจเป็นอย่างมากและเขานั้นก็ได้กล่าวขึ้นมาว่าตระกูลหลินไม่ได้มีความผิดอะไรเลยแม้แต่น้อยแต่เป็นเพราะตระกูลลี่นั้นพยายามที่ทำให้คนอื่นเข้าใจผิดปรมาจารย์หลิวกวงจึงบอกแก่กับทุกคนว่าจะทำการยกเลิกสัญญากับตระกูลลีและก็ไม่ให้ตระกูลลี่นั้นมีส่วนเกี่ยวข้องส่วนร่วมกับหอปรุงยาพวกเขาอีกต่อไป ถ้าเกิดว่าขัดขืนกับคำสั่งแล้วล่ะก็รับรองว่าจะเจอดีอย่างแน่นอนซึ่งมันก็ทำให้คนจากตระกูลลีก็ถึงกับพยายามที่ขอร้องและก็สำนึกผิดจะไม่ทำอีกแล้วแต่คิดเลยว่าปรมาจารย์หลิวกวงจะยอมเพราะในตอนนี้นั้นเขานั้นได้ตัดโทษไปแล้วนั่นเองแถมปรมาจารย์หลิวกวงก็ยังได้รู้ว่าฉินเฟิงนั้นนำทุกคนมาที่นี่อีกด้วยไม่เกี่ยวข้องกับตระกูลฉินตระกูลฉินไม่มีสิทธิ์มาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้มีสิทธิ์อะไรมาอย่างนั้นแล้วล่ะก็ ตระกูลชินก็จะโดนแบนไปอีกคน มันก็ทำให้จบในตอน 125 ไปนะครับ ก็กำลังที่สนุกกันเลยทีเดียวนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะฮะเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายขอทุกคนดูคลิปอย่างสนุกและกันจุ๊บๆ